ร้อยหิน ก็อันดับแรกก็ตัดมันมันมาเป็นเส้นนะ เราก็ ตัด อันดับหนึ่งตัดหิน ซะก่อน นี่ มีที่มีที่ใส่ จะได้ไม่กลิ้งไปกลิ้งมาเพราะหินมันมีลักษณะกลม มิฉะนั้นมันจะกลิ้งไปไหนไปไหนได้เอาเอาให้อยู่ในที่บังคับเลย นะ อันดับสอง นี่ เขาเรียกว่าเอ็นยืด เอ็นยืด แต่มันยุ่งหน่อย อันนี้เอ็นยืดยุ่ง อ่า ก็ค่อยๆ ถ้าหากว่า เผื่อ สำหรับร้อยสองเส้นก็ได้ เนี่ย อันนี้ คือ เท่ากับ อันนี้มันความมันตัดมาแล้วมันก็เหลือเท่านี้นะ เราก็เอามาทบกัน เวลามัดปมนี่มันจะ ลื่นแล้วหลุดง่ายแล้วก็ มัดเยอะๆหน่อยเนี่ยอย่างเงี้ยให้มันแน่น นี่ อันนี้มันจะพอดีสี่เส้น สี่เส้น นี่สี่เส้น เราเตรียมเอาไว้แล้วอันดับหนึ่งอันดับสอง อันนี้ก็คือ เอ็น เขาเรียกว่า เอ็น นำ เป็นยังไงล่ะ เอ็น นำ ก็จะมีอย่างเงี้ย ตัดแค่ประมาณนี้ ไม่ให้สั้นเกินไปหรือยาวเกินไป อ่า นี่ ก็ ตัด ตัด นำมันจะเป็นอย่างนี้นี่นี่ใช่ไหม แล้วเราก็ อันนี้เป็นปาก อันนี้เป็นก้น เป็นก้น นี่ ได้แล้ว คือสมมติว่าหกเส้นเนี่ย ทดลองมาแล้วเวลามัดนี่มันจะปมใหญ่ แล้วก็ไม่ ไม่สวยแล้วลื่นด้วย เอาแค่สี่เส้นนี่ก็ก็ได้พอได้ บางเจ้า ร้อยแค่สองเส้นด้วยซ้ำไป อันนี้สี่เส้นนะ แต่มันจะยากตรงเนี้ย ตรงตรงเวลามัดเนี่ย มันมัน มันมีความ ลื่น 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 นี่ต้องมัดป้ม เนี่ยเนี่ยเห็นไหมสังเกตได้เห็นไหมมัดสักพักเราต้องดึงตึงเยอะๆ เพราะมัน ลื่น มัน มันลื่น ลื่น ลื่น นี่ก็คือ นี่คือคือก้น อย่างเงี้ย เป็นก้นเขา อันนี้เป็นปาก เป็นปาก แล้วยังไงต่อ เราก็ร้อย นี่นี่นี่ก็หิน หินยูนาไคต์ นี่เขาเรียกว่าหินถูกหวยโด่งดังมาก นี่ เม็ดที่หนึ่งเอามาลง เอ่อ ก็คอยเช็คก้นอยู่เรื่อยๆ นี่นี่มันจะคลายและเริ่มคลายแล้วเห็นไหมเราต้องคอยเช็คก้นอยู่ เรื่อยๆ เพราะเคยบางทีร้อยเสร็จ ก้นหลุดพอดีก็ไหลปื๊ดออกไปเลย เสียเวลาต้องมานั่งร้อยใหม่ อ่า ก็ เอ่อ อันเนี้ยเม็ด อันนี้เป็นเม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่ สิบหกมิลเนี่ยนะ มันก็จะได้ประมาณร้อย ได้ประมาณสิบ ข้อมือคนเนี่ยประมาณ เราก็ต้องกะดู บางทีเราร้อยเผื่อ เผื่อลูกค้า ข้อมือไม่เท่ากัน ใหญ่บ้างเล็กบ้าง เราก็กะดูอันนี้ได้ได้สอง สองเม็ดละ หินอย่างนี้ เรียกเป็นเม็ด ไม่ต้อง ไม่ใช่เป็นลูก เออ ร้อย ครั้งที่สาม เม็ดที่สามแล้ว เม็ดที่สี่ เม็ดที่ ห้า ปากนี่เราก็ต้องคอยเช็ค ให้มัน ให้มันสอง สองอันนะ เพราะว่ามันมีนี่นี่ มันถึงจะร้อยเข้ามาอย่างนี้ได้ อ่า บางคนเนี่ยจะใช้เส้นเอ็นร้อยเลย มันจะยากมาก มันต้องใช้ ต้องใช้เอ็นนำซะก่อน คือ เอ็น เอ็นนำเนี่ยมันมีความแข็ง มันก็จะนำได้ นี่ นี่ คน คนที่จะ ร้อย ร้อย อันนี้ได้รูมันเล็กแล้วต้องสายตาดีนะ แต่อันนี้สายตาก็ไม่ค่อยดีแล้วบางทีก็ใช้กะเอา กะเอา นี่ นี่อย่างเงี้ย สมมติอันนี้ข้อมือเด็ก แต่ส่วนมากเด็กเขาก็ไม่มา มาซื้ออย่างนี้ใส่หรอก ก็เป็น จะเป็นข้อมือผู้ใหญ่ แล้วเม็ดเนี่ย มัน นี่ นี่ นี่จะหลุดเข้ามาแล้วเห็นไหมเนี่ย ต-ตามที่ว่าจริงๆด้วย มันหลุดแล้ว ไอ้ที่ ไอ้ที่มัดเอาไว้ มัน คลาย เขาเรียกว่ามันคลาย เราก็ต้องมัดไปใหม่ ถึงว่าต้องคอยระวังตรงที่มัดตรงก้นเนี้ยเอาไว้ นี่ ได้กี่เม็ดแล้วล่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มันน่าจะได้ประมาณ สิบสอง หรือ สิบเอ็ด เม็ด เก้า สิบ สิบ สิบเอ็ด ลอง สิบเอ็ด เม็ดดู มันแล้วแต่คนบางคนเขาก็ชอบใส่ ใส่คับหน่อย บางคนก็ชอบหลวม มันก็ไม่เหมือนกัน เราก็เผื่อเผื่อ อันเนี้ย อันเนี้ยประมาณนี้ได้ นี่ นี่เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบเอ็ด เม็ด สิบเอ็ด เม็ดก็ ก็คือจำนวนราชาโชคพอดี ทีนี้ ร้อยเนี่ยนะ นี่ เราก็มัด มัด คือถ้ามัดไม่ดีนะ มันก็คลายอีก เราต้องมัดให้แน่นเลย ไอ้เรื่องอย่างนี้นะ เอ่อ มัดแล้วก็ ดึงเอาไว้ ดึงเอาไว้ก่อนเนี่ย ดึงเอาไว้ คนโบราณค่ะ เขา เขาไม่พูดดึงอะ ดึง ดึง ดึงไว้ อันนี้ดึง ดึงไว้ แล้วก็มัด โอ้ย มัดประมาณ อัน อันนี้เขาเรียกผูกอะ ไม่ใช่มัดจะบอก ผูก ผูกเอ็น อืม อืม เอ็นมันดิ้น มันก็คนมันเวลาทำมัน คนต้องเคยทำมันถึงจะมีทักษะ มิฉะนั้นมันก็จะทำลำบากหน่อย เพราะว่า อัน อันนี้สาม สามเที่ยวแล้ว นี่แล้วก็ยังต้องดึงอีก ดึงเอาไว้ ดึงเอาไว้ อืมดึงอีกดึงอีก คือมัดจนขนาดนี้นะไม่ใช่ไว้ใจได้นะ ขอบอกเลยว่ามันก็มีสิทธิ์ ลื่นแล้วก็ หลุดนี่ ดึงแล้วดึงอีกบางที เขาซื้อไปแล้วเขาเขากลับมาเล่าให้ฟังว่าอ้าว หลุดไปแล้วขาดไปแล้วมากบ้าง ถึงต้องเวลา ขายเสร็จ ขายเราก็ต้องบอกเขาว่า เออเวลาใส่เข้าไปเนี่ยต้องค่อยๆไม่ใช่ใส่แบบรุนแรงมันก็ขาด นี่ แล้ววิธีอันนี้ต้องมัดอีกสักหน่อยหนึ่ง เพราะไม่ไว้ใจคือต้องทำให้คุณภาพดีที่สุด ถึงมือลูกค้าไม่ใช่ทำแบบ หยาบๆแล้วก็ไปมีปัญหาอยู่กับเราไม่มีปัญหาไปมีปัญหาอยู่ที่อยู่ที่ลูกค้านี่ดึงแล้ววิธีนี่นี่ ก็ต้องตัด แต่วิธีตัดนี่นะ ข้อสำคัญอย่าไปตัดชิดมากชิดมากมันก็หลุดได้นะนี่ตัดให้ห่างหน่อย แล้วเวลาใช้ใช้ไปนี่มัน มันมันก็ มันก็นั่นเองแหละบางทีมันก็ มันก็ เล็กลงแล้วมันก็เข้าไปในในรูเองแต่ถ้าหากว่าเราพยายามที่จะ เบียดเข้าไปในรูเนี้ยนะ มันก็ทำให้เอ็นเสื่อมคุณภาพได้เร็ว เร็วอีก